กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ยพบพอกันคือเก่า ปู่เพิ่นเอาน้ำมันไปเติม น้ำมันรถไถพี่น้องเอ้ยแดดก็แห้งแต่เช้าเลยมื้อนี้เนาะ แดดแหมแต่เช้าเลย บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง
เดี๋ยวเห็ดกินแบบคืออยาก แต่คันบจีเฮ็ด จ้ะ วิ่งต่ำติอุ้ยมันจะแซ่บแต่ว่าเห็นลังเหลคือคือเฮ็ดไข่นี่ฮะปิ้งตะวานนี่เด้
บ่ป้า โอ้ยบ่แม่นเฮ็ดอันน่ะเด้อย่าที่เจ้าเห็นน่ะอย่างเขียวๆน่ะเฮ็ดไข่ดงเนาะ
นี่
เฮ็ดไข่หิน แม่นนั่นแหละนี่
ไม่เคยเห็นหมด
เออเฮ็ดไข่หินนั่นนี่แหละอยู่แถวอัน
เฮ็ดลังเหลลังดำ
อยู่แถวดงนั่นนี่แหละ
มันสิเบื่ออีหยัง
บ่ จีมันก็แซ่บมันก็หอมแต่ว่า
ไข่หินกันทิ่มได้เด้ดอกน้อยๆมันดอกน้อย
ปู่สิเอาไปขายบ่ เบิ่งเบิ่งสิเบิ่งก่อน
หลังเหลหลังเขียวนั่นแหละนั่นน่ะ
เห็ดลังเหลลังเคี้ยวนี่นะ
ป้าพี่น้องเฮ็ดเพิ่นได้บักหลายนะพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ให้ไปหาน่ะ
ปู่เพิ่นไปหายามมื้อเช้า คนหาหลายอยู่ปู่มื้อเช้านี่
ให้ไปก็ได้เขาอีไปหลังเจอกันยังได้ เขาอีเอ็นนี่เข้าไป
งามอะไรเนาะไปก็ได้หางดอนบ่ได้กว้างดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยชายเล็กจังหน่อยก็ไปหาหล่นหาบ่ได้กระบาลเบิดเลยเฮ็ด
โอ้ไอคิวก็นั่งอยู่
เอาคิวของตอนคืนนี่
ดึงเลย
ใช่ไหมวะ
อีหยังนั่นน่ะ
ตอนได้กินอะไรมั้ย
อยู่ในเค้กกันเด้ ของตอน
ยะเอ เอ
มันปีงอยู่มันใช้ทานบ่
บ่
บ่ได้ติ้งนั่นน่ะ
เล่นซื่อๆนะ
มันใช้ทานเนาะ ทานใส่
ผ่านทำสิใช้ได้
ใจทานใหญ่กว่าในกระเบือ
ทานใส่ เอ็นบิน
อย่างให้บักคำเบิ่งผูกไว้ให้บักคำหน่อย
ทานยัดครับ
นี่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 
ไอ้ผูกไว้บักคำมันแบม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 
เคยเล่นอยู่บ่
เรื่องแหละ งั้นบอก
สวัสดีพี่น้อง ยังบินเกาะ
แสดงเอาลูก
ใช้เสื้อลายมัน
แสดงมัน
ไม่ใช่เสื้อแดงได้
<laughs>
เสื้อแดงซักไว้เลย
แสดง ขาดไปแล้ว
หาซื้อเสื้อแดงหลายๆตัวก็ มักเสื้อแดง มักใส่เสื้อแดง มักใส่สีแดง คิวดิ
มาทางนี้จากนั้นน้ำพ้นเป็นเห็ดยังพี่น้องเอ้ย
แดงสีแดงโอ้ลืมถือตู้เสื้อมา
สบายดีพี่น้อง
ทางน้ำพ้นเป็นเห็ดอิหยังเนาะเมนูอิหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
ข้าวปุ้น
โอ้เมนูข้าวปุ้นวุ่นวายพี่น้องเอ้ย
ขนมหมี่
วุ่นวายกันทั้งเที่ยงเลยสงสัยมื้อนี้
ไปหน้าดิเนาะ ได้นอกลงไทย
ใส่ไห้ไทยน้ำ
เจ็บใส่ เจ็บคือใส่ขาด
อืม
ว่าไทยหน้าสองหอบหนึ่ง ไข่เลย
ชู้แล้ว
เจ็บ
อืม ร่างกายบ่ดี
ก็บ่ได้ก็จะไข้ที่เก่าหน่อยๆก็จะไข้
ร่างกายอ่อนเพลีย
จะสิไทยแทน
ร่างกายทรุดโทรม นี่คนไปหาแดง
คันไทยปูเต่งน่ะพอไทยอยู่
เนี่ยเอาอันนั้นนี่ไปใส่เอาแนวคีนะ
คัน
บอกกูยานมันแล่นกันนะ
นี่ราคานี่ก็ใส่
<laughs> น้องน้ำพ้นสิไทยแทนอ้ายแหละพี่น้องเอ้ย
ใส่เลยก็ค่า
บัดที่อันเลี้ยวรถเผยว่ารถเธอมันนาแลนถึงข้างหน้าเลย
กระโดดลงเว้ย
<laughs> โดดลงบัดสิทีมรถไทยน่ะติเนาะ
ด้วย ด้วยมัน ตกมาบ่ได้รถเหยียบรถข้างหลังเหยียบไปเลย
เออ
ลอยเหยียบ
<laughs> เฮ็ดคลิปแล้วขนาดนั้นนะ
ลอยเหยียบคอเลย จะไปจอดที่กัน
จะสอดมันสานไปค่ะวะ
ค่ะไปค่ะไปที่ขี้
แม่น โอเคนะรถเต้นอยู่แถวตีนรถไทยแห่งกับสีโซ่กว่าเก่าซะบ่ นะคิวเนาะ
นี่ก็เจ็บใสคือกันรถเต้นน่ะจุกอยู่ในท้อง
รถสุกแข็งแข็งก็ขี่ไปก็จนสิตายป้า
จนได้คม ส่วนขาแล้วบ่
มันเต้นแรกลำสายมันยานมันย่อน
สงสัยอยู่
ทางบดี
มันบ่ได้ย่อนนะ
แม่น ทางไปน้องแดงนะฮอดบ่ดี
มันไปย่อนก็
กึกกึกเป็นคืนเป็นคืนอยู่ ยังไงกลัวฮอดอันทางลงหนองบัว มีดคือขาวแต่ว่า
คนใหม่
ไปน้องแดงมาเลยโอ้ยลืมให้ชื่ออันใส่แทนมาเนาะ
ซื้อมาแล้วเต็มทางอะเห็ด
ๆได้หาไปซื้อเนี่ยนะ60 บาทได้น้อย
60,000
ขาย
เดียวนึง
ฮะ
ซื้อในหมอหัน
ดูขายนี่ละซาฟัน
กับปุ่น 60 บาทได้น้อยเดียวนึง
ค่อยซื้อต่อแล้วดีละ20,000
มันสิเบิดเลย
2,000 กีบซั่น
หาซื้อเซ็ตตู้ก็มือแรกก็
มันบ่ซื้อกัน
ไปซื้อรถแล้วอะ
เฮ้ยมือแรกถือกระตุกมาแวะซื้อเลย
หาหกมื้อเจ้าเบิดบ่จักอ่างหนึ่งแล้ว
จะได้ขี่รถถีบบ่
แค่คนมาเติมคู่มื้อคือแนวนี้แล้วอะ
แวะซื้อกระตุกซื้อใส่กระตุกมามือแรกนี่กระตุกซื้อมาทางคนน้องแดงเลย สี่มาเลยลองมาเลย สี่กระตุก
เด้พี่น้องข้าวปุ้นกันเลยเนาะ จักโลนี่5 โลโอ้ข้าวปุ้นเพิ่นเฮ็ดงามมาเลย
ทุกอย่าง
เพิ่นอาศัยใส่ข้าวปุ้นกัน
ผิดอีกเลย
ของดอกพี่ได้
กินได้แต่นั้นขาวกับน้ำปลาบ่
เอาไว้แม่งทุกอย่างเก็บไว้นี่เก็บไว้ในถุงยางนี่ เก็บไว้ในถุงยางอ่ะ
ทางนี้อีหยาเพิ่นเฮ็ดอิหยังเนาะ
คั่วไก่ใส่น้ำกระปุ่นนั่นแล้ว
โอ
ส้บายดีพี่น้อง
เป็นกัวไก่สินำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
ป่าใหญ่บ่ได้เมื่อบ่
ไก่ป่าอีกแล้วนี่เนาะ
แม่นไก่อันนั้นไก่แจ้
ที่น้ำป้าสิเสร็จ
มันนี่ได้ไก่นี่นะ ตัวนี้น้อยมันนะ
เสร็จ
บ่ผิดตักไว้
เสร็จเสร็จด้วยเหรอ
ตักไว้ตั้งเอาบ่พาใส่
แกงป่ายังเขาบ่ได้เอาขิงมาใส่เฮ้ย เนาะหยามันก็ได้สิเป็นแกงป่าเนาะ
อืม
แกงป้าเส้นปุ่น
เออบ่ได้เอากระส่ายมาไหม
กะทิเอ้า
แม่น
ไม่อยากเราจะไปเอากะทิอยู่แล้ว
เฮาโอ้ยบ่ได้ขุดขามาซ้ำมีบ่
ค่ะบริมีนะ
เฮาลืมมึงดูนะเว้านะ
อันนั้น
ว่าสิขุดมาซ้ำนี่ลืม
มีได้ค่ะ
ไปเอาอยู่เฮือนย่าพุ่นแหละ
ไอ้ย่าได้เอามา
คนทั่วต่อไป
ย่าไอ้ย่าเอามาเราจะไปอยู่
อย่าเท้าเจ้าก็เอามาติขาน่ะบ่ได้ขุดมาซ้ำได้นี่เฮาลืมเลย ลืม
นอนไปได้บ่สอง
อ่ะ แม่น
คือเสียม
เนี่ยเจ้าสิไปขุดเอาเลยเจ้าสิไปเอาอันนี้
เอาเด้อแม่ บ่เอาสิพันอันนี้ซะก่อน
เพิ่นเสร็จกับขู่หวานใจเพิ่น
เออบ่สิพันใหม่ซะก่อน
เพิ่นเฮ็ดคู่กับหวานใจเพิ่นเนาะยายพี่น้องเอ้ย ฮะ
เอ็นนี่มา
เออ
มือบ่ได้เหี่ยวได้บาด
เบิ่งเวิบเบิ่งเวิบ
น้ำย้ำขาดเหยียบงานลงติด
ตายยังไงขอหนึ่งแต่มันติดเลย บ่เหี่ยวตายบ่เหี่ยวพูดเมื่อไรบ่เหี่ยวตาย
เขาจนยามันบาดมือ
เดี๋ยวนี้นะ
บ่ตาย
ไม่ใช่
เมื่อมันพอเขาอีกมันว่า
โอ้ยอย่ามันเอามือเด้
ไฟสิตายรถ
เออเพิ่นซอยมึงดู คือบ่ใส่เคียงอันไหนนี่นี่เอาเคียงนี่ใส่นี่เอาบ่
ไปเอานะก่อน
พันบ่งามใหม่
อือ ขู่หวานใจพี่น้องเอ้ยตัดใหม่ ขู่หวานใจขู่เพิ่นมาหาเหมือนเพิ่นตัดใหม่ขนาดเลย <laughs> สวัสดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ มาหน่อยไหมเฮ้ย มาแหน่งมาไหม กินข้าวแล้วก็ลงหาหวานขาวพี่น้องเอ้ย ไอคิวหายละ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพาะ
พื้นร้านแล้ววะตีพอมันแท้เราตีพัวแทนเรา
โอ้ย คือบ่เราโทรศัพท์เอา ของยาบ่
คุณยาย
แต่เพิ่นหืนร้านเพิ่นก็ว่าตีเบิ่งแม่บักคิว
ขึ้นร้านแล้ว
ใจหยาดเธอมา
ตีพัวแทนวันหนึ่งแล้ววะตีพัวแล้วเสียเราตีพัวแล้ว
อืม
แล้ววะขึ้นร้านแล้ว
เก็บกับยามันเด้อ
ข่าวนะพี่น้อง
ไอคิวแม่เลยเธอ
เขาแรกก็ลงทงลงทง
ต้องใส่หยาแหละโทรมาห้องหยาถาม โทรมาถามเพิ่นยันเราบ่ได้อยู่น้ำกันเคยโห
วาง
เบิ่งลูก
โทรมาอยู่ทงแล้ว
เป็นมิสนี
แซ่บๆพี่น้องไอ้แกงหน่อไม้ กินมาเลย กินบ่เอออันนี้อันนี้
อย่างขาดซื้อเห็นคุ้ม
แล้วจะยังไม่สับปากด้วยนี่
คุณหายพี่น้องเอ้ยโอ้ย ของป่า เขาปวด
เอาเลยพี่น้องคลิปนี้น้องคำพี่ตามลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อเผาเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไม่ได้เด้อ พบกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย บ๊ายบายคิว
คิวไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ที่สอง
บ๊ายบาย